สวยมาก
ดังกรี๊ดดังน้อยไป
อัดไงดูแล้วยังไม่เต็มที่
จริงเหรอ
แพ้ยับ21-16 21-12
เหนื่อย
มีฟิตเหรอ
ไม่ฟิตไง
นี่วันนี้ทีมลินหนิงนะคะ
มาครบทุกรุ่นครับ มีตั้งแต่ Xbox 100 Xbox 90 Dragon Tiger เบส X 900 Max Sun Moon
สาระหว่างฟุก
เปล่ายังไม่เข้าเลยอะ
อ่ะลูกสุดท้ายจ๊อบ ติดจ๊อบเลย
และเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังตีแบดมินตันอยู่นะคะ แล้วมีกิจกรรมการกุศลนะคะ เพียงเพื่อนๆ ถ่ายรูปในขณะที่กำลังเล่นแบดมินตัน และลงโซเชียลมีเดียพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าตีแบดเพื่อหัวน้องนะคะ ทุกๆแฮชแท็กและทุกๆคอมเมนต์นี้นะคะ เท่ากับ 1 หมวกกันน็อกที่จะส่งให้น้องๆ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศนี้เลยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะส่งข้อความถึงน้องๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปส่งได้ตามลิงก์ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ การวันนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขัน JongCAMP reunion นะคะ ทั้งหมดทั้ง 5 รุ่นนี้ก็จะได้มาเจอกันนะคะ ก็จะมีทั้ง มือชายคู่ มือหญิงคู่ มือคู่ผสมนะคะ แต่ละคนเนี่ยมาแบบว่าฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ดุดัน แล้วก็สนุกแน่นอนนะคะ กิจกรรมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกิจกรรมกันเลยค่ะ จัดมืออันดับหนึ่งคู่ผสม มืออันดับหนึ่งชายคู่ มืออันดับหนึ่งหญิงคู่ ทีมที่ชนะเลิศก็จะมีรางวัลของทีมที่ชนะเลิศ
ก็นี่ไงก็จัดมาก่อน เอาคู่แรกมาก่อน ผู้หญิงคู่อ่ะ
นิดเดียวเฮ้ย
สวยงาม
นี่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะ
ปรบมือเมตตา ปรบมือเมตตา
โอ้โห โอ้โห อันนี้คือไมค์เทสเหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ข่มขวัญคู่ต่อสู้ห้ามตก
กติกาง่ายๆครับ ขั้นแรกเลยก็ เลือกช่องที่ชอบครับ
อ๋อ
ช่องไหนก็ได้เรามีรูปแบบ
3579ได้หมดเลย
ได้หมดครับTrue Vision ก็ได้อะไรไม่ใช่แล้วครับ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ก็ง่ายๆครับ ระยะก็จะเป็นระยะเส้นเสิร์ฟ
ที่ง่าย คือเราไม่ได้หวังทักษะเราหวังฟุก
เราเปล่ายังไม่เข้าเลยอะ
อ่ะนะจัดไปนะ
นี่ เอง กิจกรรมของลินหนิงอ่ะพี่เก๋น่ารักจังเลย
เฮ้ย แป๊บหนึ่งพี่ป้อ
พี่ป้อเหรอ
พี่ป้อลองนี้พี่ป้อ
พี่ป้อแล้วพี่ป้อไม่ได้ผมจะได้เดินกลับ
เฮ้ย
โอ้ย
กดดันมากกดดันมากกดดัน
ลูกนี้เหรอ ทำไมมันเข้าแล้วมันเด้งวะ เล่นแตกคราวนี้ไม่ขาดทุนอีก ต้องไปจ่ายเล่นเขา
83 คะแนน
383เอาเมื่อกี้มันห่าง
โค้ชพี่เก๋คะแนน342
อ๋อแสดงว่า2แมตช์เมื่อกี้แน่เลย อุ้ยดูดี
รางวัล
มีบวยด้วยมีบวย
ทองคำค่ะ ต่อแถวเลย
บวย
เอามาแต่ได้สายจอมนาวนะสายจอมนาว
เดี๋ยว
มองไปก่อนที่เลย
ความภาคภูมิใจของรางวัลชิ้นนี้
อร่อยค่ะ
ไหน ขอดูบ๊วยหน่อยค่ะขอดูบ๊วยหน่อยค่ะ
แต่มันไม่เป็นเอกฉันท์นะรู้ใช่ไหมเอไปตีให้ทีมเฉย
เรา
ชนะ
เอ้ย
เฮ้ยมันคือไม่เอกฉันท์
ต้องเจอกันใหม่อ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า
เราป่วยกันเถอะ
นี่คือทีมผู้ชนะนะคะ
นี่จะแลกกันนะคะนี่จะแลกกัน
ทีมผู้ชนะนะคะทองคำเอ้ยไม่ได้มาเหรียญเดียวนะคะ
ได้แก่
พี่แนทคู่แถมและที่แกกรี๊ดอยู่นั่นน่ะ
ต้องให้พี่นนท์กิจกรรมของ JongCAMP reunion การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ จะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ หากไม่มีสมาชิก JongCAMP ทุกคนนะคะ ที่มารวมตัวกันในวันนี้นะคะ กว่า 30-40 ท่านด้วยกันนะคะ แล้วก็กิจกรรมจากทางลินหนิงนะคะทุกคนนะคะที่ทำให้กิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาทั้งทีมงานและผู้ร่วมสนุกทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าครั้งหน้าเรามีกิจกรรมที่ไหน หรือว่าใครอยากจะเข้ากิจกรรมของ JongCAMP นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม channel ของเราแล้วก็เพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ